วันนี้ดีใจมากนะครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกคนแล้วก็ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ผมดีใจครับ ที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมติดตามมาตั้งแต่เชื่อไว้ว่าผมก็ทำคลิปทำ YouTube แต่ว่าผมก็แอบปลื้มเขานะเนี่ย เมื่อเพิ่นได้สมัยเพิ่นเก็บเห็ดคุณเนาะ แต่แกเพิ่นเป็นบ้าน้อยเป็นนุ่มน้อย นะครับมาวันนี้เห็นการเจริญเติบโต เห็นความสำเร็จในหลายสิ่งหลายๆอย่างแต่เขามาทุกวันนี้ไม่ได้มาถึงเพราะโชคช่วยอย่างเดียวนะครับเขามาถึงด้วย ความสามารถ ฝีมือ แล้วก็ความอดทนความมุ่งมั่นจนมาถึงทุกวันนี้ผม ถือว่าพี่ชายคนหนึ่งก็คารวะน้องชายอย่างใจจริงมีความสุขมากมายครับ Happy Birthday ครับอยู่ดีไม่แห้งเจริญเติบโตนะครับอย่างมั่นคงและแข็งแรงนะครับทีมผู้ใหญ่ฟินแลนด์พร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิกครับ อยู่ดีไม่แห้งครับ
ดีใจกับน้องบิ๊กนะครับวันหนึ่งวันแรกที่น้องบิ๊กมาเชื่อไหมครับว่าวันนั้นอยู่บ้านพี่เอสุภชัย พี่เอสุภชัยปุ๊บถามว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใครแล้วคนในบ้านเล่าหมดเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใครหนึ่งสองสามสี่ พี่เซ้งก็เลยได้รู้แล้วก็คนที่พาพี่เซ้งรู้จัก น้องบิ๊กก็คือพี่โน้ต นะครับชวนไปดื่มตลอดชวนไปคุยตลอดแล้ววันนี้ดีใจครับ <laughs> ชวนไปดื่มตลอดแล้วชวนไปดื่มอยู่ร้านเดียวคือร้านมานิด แต่ตอนนี้ฟินขับไม่ต้องชวนแล้วเพราะว่าน้องบิ๊กเขาชวนแล้ว แล้วก็เห็นความเติบโตของน้องบิ๊กมานะครับแล้วก็ดีใจนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ได้เห็นหน้าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้เดินกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องบิ๊กนะครับก็
ค่ะวันนี้เดินทางมาไกลแต่ก็มาเจอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ เราใจเดียวกันใช่ไหมคะรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้แม่เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหนุ่มน้อยตอนนี้ลูกเป็น ผู้ใหญ่บ้านที่เป็น เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแม่คอยชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เสมอ แล้วก็จะคอยสอดส่อง ดูในเพจดูในเฟซดูใน TikTok ของผู้ใหญ่บ้านเสมอ ขอวันหนึ่งให้ผู้ใหญ่บ้านโพสต์แต่ความรู้สึกดีๆความรู้สึกดีๆมีแต่ความสุขวันนั้นแม่ก็จะก็จะรอวันนั้นให้มาถึงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้มีแต่ความสุขนะคะ แม่ก็ขอให้ลูกมีแต่ความสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ขอบขอบคุณนะครับสำหรับน้องบิ๊กนะครับที่ให้โอกาสได้มาในงานวันเกิดวันนี้นะครับ ก็รู้จักน้องบิ๊กก็คล้ายๆกับพี่เซ็งนั่นแหละนะผ่านพี่โน้ตนะครับพี่โน้ตก็แนะนำให้รู้จักนะครับก็
โน้ตอีกแล้ว พี่โน้ตตัวเชื่อม
เห็นตามตามน้องบุ๊กน้องบิ๊กในใน เฟซบุ๊ก นะครับ ก็ไม่คิดว่าวันนี้น้องบิ๊กจะอายุยี่สิบห้าดูการเติบโตดูการความเป็นผู้นำแล้วเหมือนคนที่จะอายุมากแต่หน้าตาเด็กนะแต่เป็นคนอายุมากมีความเป็นผู้นำสูงๆสิ่งที่บิ๊กมีไม่เหมือนคนอื่นมีไม่เหมือนวงหมอลำคนอื่นนั่นก็คือบิ๊กมีนวัตกรรมใหม่ๆมีโซเชียลที่แข็งแรงและที่สำคัญที่สุดคือบิ๊กมีโตเกียวมิวสิก นะครับบิ๊กไม่ได้โตคนเดียวแต่บิ๊กพาน้องๆโตไปด้วยนะครับก็ในวันครบรอบวันเกิดยี่สิบห้าปีวันนี้ก็ขอให้บิ๊กนะครับกับโตเกียวมิวสิก เป็นครอบครัวที่แข็งแรงและโตขึ้นไปด้วยกันแล้วก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันไปพร้อมๆกันร่ำรวยยิ่งขึ้นมากกว่านี้เป็นทวีคูณขอบคุณครับ